สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขาย รังเก็บใส่ครืนหลักครับเนี่ยเป็น รังเก็บใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายเป็นรังเก็บ ใส่ครืนหลักขนาด บ่วง หกจุดห้า นิ้วครับผมเนี่ยบ่วง หกจุดห้า นิ้ว บ่เกินเจ็ดนิ้วครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปชม รายละเอียดสินค้าในงานความชัดเจนพร้อมราคากันครับเนี่ย อ่ะนี่ก็เป็น รังเก็บของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับผมเป็น รังเก็บใส่บ่วงขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ เนี่ย หกจุดห้า นี่คือ อ่ะขนาดบ่วงนี้ หกจุดห้า นิ้วใส่ หกจุดห้า นิ้ว นี่คือส่วนที่เหลือครับผม นี่คือส่วนที่เหลือ ราคากับเปิดขายอยู่ที่สามอันหนึ่งร้อยบาทครับผมสามอันหนึ่งร้อยบาท สำหรับท่านใดที่ ตามหารังเก็บยาวๆสวยๆก็ ทักเข้ามาได้ครับผม เนี่ย รายละเอียดตะเข็บคางความตรงตามภาพเลยครับผมนี่ฮะทางค่ายเซียนครืน รับประกันความละเอียดความสวยให้เลยครับผม เดี๋ยวไปชมกัน หลายๆด้านหลายๆมุมครับผมนี่ฮะ เป็นรังเก็บความยาวอยู่ที่ขนาด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้านิ้วครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้านิ้ว คือขนาดตัวหนอนนะครับผมขนาดตัวหนอนนี่ฮะ นี่ฮะจาก ต้นถึงปลายขนาดยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้านิ้ว ส่วนขานี่สิประมาณห้าหกนิ้วครับผมนี่ฮะ เหลือไว้ให้ยาวครับ อ่ะสำหรับท่านใดที่ ตามหารังเก็บอยู่ก็ทักเข้ามาได้ครับผมเนี่ยราคากันเองครับราคาบานๆสามอันหนึ่งร้อยบาท โทรเข้ามาสั่งได้ครับผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือสิทักเฟซทักไลน์นะฮะรายละเอียดสินค้า ก็สิพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอครับผมก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ